จังหวัดสุรินทร์ ชาวนาเดือดร้อน ชาวนาอำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ เดือดร้อนเนื่องจากราคาข้าวนาปรังตกต่ำ นางลำดวง เผ่าหอมเกษตรกรบ้านสำโรง หมู่ที่หนึ่ง ตำบลศรีณรงค์ อำเภอชุมพลบุรี ได้ทำนาปรังข้าวหอมมะลิ กล่าวว่าปีนี้สภาวะอากาศร้อนแล้งจัดทำให้น้ำในแม่น้ำมูล ซึ่งไหลผ่านอำเภอชุมพลบุรีแห้งขอด ทำให้ชาวเกษตรกรทำนาปรังต้องลงทุนเจาะน้ำบาดาลสูบเอาน้ำขึ้นมา ใช้ในการทำนาปรังแทน ทำให้เพิ่มค่าใช้จ่ายในการทำนาปรังสูงมาก เพราะราคาน้ำมันที่แพงมาก แต่กลับกันกับราคาข้าวที่ตกต่ำมาก เอาการเลยทีเดียว ถูกเอารัดเอาเปรียบจากพ่อค้าคนกลางต่างหาก ชาวนาหมดหวังสิ้นเนื้อประดาตัว แต่ก็ไม่รู้จะทำอาชีพอะไร นอกจากอาชีพทำนาของชาวเกษตรกร เพราะมีแค่พื้นที่ทำนาเท่านั้น ส่วนนายหลั่น ผุยคำผาเกษตรกรบ้านสำโรงหมู่ที่หนึ่ง ตำบลศรีณรงค์ อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ได้กล่าวว่า ชาวนาถูกเอารัดเอาเปรียบมาตลอด ขายข้าวไม่ได้ราคา ราคาข้าวตกต่ำมากเป็นประวัติการณ์ ไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน ชาวนาทำนาหวังกำไรจากการทำนา แต่เหมือนชาวนาในพื้นที่ถูกลอยแพ ผลผลิตที่ทำได้ถูกพ่อค้าคนกลาง กดราคาจนทำให้ชาวนาหมดหวัง ไม่สามารถเรียกร้องจากใครได้ จึงอยากให้รัฐบาลช่วยลงมาดูแลชาวนาอย่างพวกเขา ทางด้านนายออสขุมทองเกษตรกร ชาวนาบ้านยางน้อยหมู่ที่ สิบสาม กล่าวว่าอยากให้รัฐบาลมีการประกันรายได้เกษตรกรเหมือนรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ ทำให้ชาวนามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และชาวนาหมดหวังกับราคาข้าวในปัจจุบันนี้ เพราะราคาข้าวนาปรังที่แสนจะตกต่ำเป็นอย่างมาก ทำนาก็หวังมีรายได้ แต่ชาวนาต้องกลับมาแบกภาระหนี้สินมากมาย ในการทำนาทำให้ชาวนาของเกษตรกรชาวชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์เดือดร้อน ขอฝากถึงผู้เกี่ยวข้องหรือผู้มีอำนาจหรือรัฐบาลช่วยเหลือชาวนาด้วย เพราะชาวนาเดือดร้อน
อยากให้รัฐบาลช่วยเรื่องราคาข้าวลดราคาปุ๋ย เพราะชาวนาก็ใช้น้ำมัน น้ำมันก็แพงขึ้น ชาวนาถูกเอารัดเอาเปรียบมากเกินไป อยากให้ช่วยอย่างนี้แหละ
ธีรวุฒิแสงงามภาพข่าว พี พี News Thailand รายงาน สวัสดีครับ ขายที่ดินเปล่าขนาดพื้นที่ หนึ่งร้อยสอง ไร่ อยู่จังหวัดปทุมธานี ที่ดินแปลงนี้มีความสวยงามอยู่ติดกับมหาวิทยาลัยชินวัตร อยู่ใกล้กับไทยคม ใกล้กับ ซี พี ด้านข้างติดกับที่ดินของท่านเนวินชิดชอบ หน้ากว้างติดถนนคอนกรีต ห้าร้อย เมตร การสัญจรสะดวกสบายทางเข้าออก เข้าได้หลายทาง เหมาะที่จะลงทุนสร้างโรงงานหรือโกดัง หรือหมู่บ้านจัดสรร เราเสนอขายในราคาไร่ละ หนึ่งล้านสามแสนบาทถ้วน สนใจติดต่อ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ ไอ ดี ต้น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด ด่วนครับ เสนอขายที่จัดสรรในการเคหะหนองจอก เขตหนองจอก กรุงเทพมหานคร มีขนาด สิบเก้าจุดห้า ตารางวา ราคาประเมิน หกพันห้าร้อย บาท ต้องการขายในราคา สี่แสน บาท ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ น้ำไฟประปาพร้อม พร้อมปลูกสร้างได้เลย สนใจโทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือโทร ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 ไอ ดี ไลน์ ที โอ เอ็น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด ขายที่ดินด่วนจำนวน สี่สิบหก ไร่ติดถนนเส้น สองสี่ สายโชคชัยเดชอุดม ถนนสี่เลนติดกับโรงสีข้าวไพรบึง ติดกับเต็นท์รถมือสอง ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่อำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษ ฝั่งตรงข้ามเป็นปั๊มน้ำมันปตท.เหมาะสำหรับที่จะสร้างโรงงานหรือปั๊มน้ำมัน ทำเป็นลานจอดรถก็ได้ หรือทำเป็นลานรับซื้อมันสำปะหลัง หรือยางพาราก็ได้ ขายในราคาไร่ละ หนึ่งล้านบาท สำหรับทุนใดสนใจติดต่อสอบถามมาที่เบอร์ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 ไอ ดี ไลน์ ที โอ เอ็น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด
ขายกิจการร้านอาหารพร้อมที่ดินและบ้านพักอาศัย ติดแม่น้ำโขง วิวสวยบรรยากาศดี เหมาะสำหรับทำร้านอาหารหรือโรงแรม ตัวบ้านมี สาม ห้องนอน แอร์ครบทุกห้อง พื้นที่ใช้สอย สาม ชั้น ขนาด สี่ร้อยยี่สิบแปด ตารางวา พร้อมร้านอาหารรองรับลูกค้าได้ สองร้อย คน ทั้งห้องแอร์และโซนชมวิว กิจการเปิดมานาน สิบหก ปี มีลูกค้าประจำทุกวัน พร้อมอุปกรณ์ครบ เดินหน้าต่อได้ทันที ขายเพียง สิบสาม ล้านบาท เจ้าของขายเอง ยินดีให้นายหน้า ค่านายหน้า สามเปอร์เซ็นต์ สนใจติดต่อ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ ไอ ดี ต้น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด มาชมสถานที่จริงก่อนตัดสินใจได้เลยค่ะ อย่ารอช้า ทรัพย์ดี ทำเลเด่น วิวแม่น้ำโขงสวยที่สุดในโขงเจียม